ประเด็นร้อนเศรษฐกิจรอบวัน 3 กรกฎาคม 68 ดร.กอบศักดิ์ภูตระกูล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ และเลขานุการธนาคารกรุงเทพวิเคราะห์ในอัตราภาษีสหรัฐ เวียดนามรับเป็นจุดเปรียบเทียบที่ไทยต้องพยายามทำให้ได้ไม่น้อยหน้า 0% 20% และ 40% โดย 0% สำหรับสินค้าสหรัฐที่จะส่งมาที่เวียดนามลบ 20% สำหรับสินค้าเวียดนามทุกอย่างที่ส่งออกมาที่สหรัฐ และ 40% สำหรับสินค้าจีนหรือประเทศอื่นๆ ที่จะแอบส่งมาให้เวียดนามแล้วส่งต่อไปที่สหรัฐ กรมบัญชีกลางได้รับแจ้งจากประชาชนว่าขณะนี้มิจฉาชีพได้แอบอ้างใช้ชื่อผู้บริหารของกรมบัญชีกลาง และชื่อของหน่วยงานในเอกสารปลอมเพื่อหลอกร่วมลงทุนกรมบัญชีกลางขอแจ้งว่ากรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายเกี่ยวกับการลงทุนใดๆทั้งสิ้นอย่าหลงเชื่อในทันทีขอให้ตรวจสอบให้ถี่ถ้วนก่อนดำเนินการใดๆธอส.ส่งโปรโมชั่นเด็ดร่วมงานมหกรรมการเงินหาดใหญ่ครั้งที่ 15 นำโดยสินเชื่อบ้านดอกเบี้ยพิเศษคงที่ปีแรกเพียง 0.99% ต่อปีสลากออมทรัพย์ธอส.ผลตอบแทนสูงพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่มูลค่าสูงสุด 3 ล้านบาทและบ้านมือสองธอส.คัดพิเศษทั่วประเทศคุณภาพดีกว่า 500 รายการลดราคาสูงสุด 50% จากราคาปกติพร้อมรับของสมนาคุณภายในงานมากมายที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ระหว่างวันที่ 4-6 กรกฎาคม 2568